มาดูอีกหนึ่งเรื่องครับวันนี้สำหรับใครที่ใช้ตัวของ IT นะครับแล้วก็กำลังกังวลอยู่ว่าเอ๊ะพรบฉบับใหม่รัฐบาลออกมาแล้วบอกว่าจะมีการเข้าไปดูข้อมูลต่างๆเป็นกฎหมายที่เขาจะป้องกันการกระทำความผิดทางไซเบอร์นะฮะหลายคนกลัวว่าแบบนี้จะเข้าถึงข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนตัวบนโลกออนไลน์ได้หรือเปล่าซึ่งหลายเสียงออกมายืนยันบอกว่าจริงๆเป็นเพียงแค่การปรามเอาไว้เท่านั้นจะไปดูเฉพาะคนที่ทำความผิดนะครับไม่ได้ไปดูข้อมูลของคนทั่วไปไม่ได้ไปการล้วงลับไม่ได้เป็นการไปล้วงข้อมูลส่วนตัวแต่ประการใดซึ่งพรบที่ออกมาในครั้งนี้เขาก็จะเป็นการไปควบคุมนะฮะสำหรับคนที่กระทำความผิดหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติร่างกฎหมายไป8ฉบับเมื่อวันที่6มกราคมที่ผ่านมาพรบทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาจะออกมารองรับตัวของ Digital Economy ก็มีกฎหมาย4ฉบับครับที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทางโลกไซเบอร์รวมไปถึงการลงโทษผู้กระทำความผิดด้านคอมพิวเตอร์ แล้วที่สำคัญตัวที่ทุกคนกลัวกันก็คือว่าไปขยายอำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐให้สามารถเข้าถึงข้อมูลบนอุปกรณ์การใช้งานของผู้ใช้งานอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปขอหมายศาลทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ว่าแบบนี้มันจะเป็นการล้วงลูกไหมจะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคนที่เกี่ยวข้องก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นการล้วงข้อมูลแต่ประการใดอย่างนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันบอกว่ากฎหมายนะฮะจะไปดำเนินการเฉพาะผู้กระทำความผิดเท่านั้นไม่ไปล่วงละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนทั่วไปอย่างแน่นอนแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอซีที ครับอย่างคุณพรชัยรุจิประภาก็ออกมายืนยันอีกเสียงหนึ่งบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเพราะว่าประเทศไทยครับมีกฎหมายรองรับการทำงานของเจ้าหน้าที่และระบุถึงการไม่ให้ใช้อำนาจในทางที่ผิดนะครับ
มันต้องระวังนะฮะซึ่งอย่างของในประเทศมันเรียกว่า ในเรื่องนี้เนี่ยนะมันพอมีการโจมตีกันอะไรกันปั๊บเนี่ยมันก็จะมีการปัญหาคือว่าเรามันก็ต้องเข้าไปดูนะฮะก็ไปดูในเรื่องของนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแต่ละประเทศเขาก็มีเรื่องของไอ้กฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่อง privacy law นะครับก็คือการเป็นส่วนตัวข้อมูลอันไหนเปิดเผยได้ข้อมูลอันไหนเปิดเผยไม่ได้ แล้วมันจะมีบทลงโทษของเราเองที่เพิ่งจะออกใหม่นี้ก็จะมี นะครับว่าโอเคว่าถ้าหากมีการเอารู้ เจ้าหน้าที่เอาข้อมูลได้ข้อมูลไปแล้ว เอาไปใช้หรือไปเผยแพร่กับบุคคลที่3โดยไม่ได้รับอนุญาต อันนี้ก็จะโดนอันนั้นก็จะโดน ก็โดนจับนะครับ ติดคุกนะครับมีโทษถึงจำคุก
ครับและเรื่องของความปลอดภัยทางข้อมูลนี้ถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นวาระหนึ่งในการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านโทรคมนาคมและก็เทคโนโลยีสารสนเทศครั้งที่ 14 ครับกระทรวง ICT ของไทยก็เป็นเจ้าภาพมีตัวแทนจากบรรดารัฐมนตรีอาเซียน 10 ประเทศรวมถึงประเทศคู่ค้ามีผู้แทนเลขาธิการสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศมีผู้แทนสำนักเลขาธิการอาเซียนและสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือว่า ITU เข้าร่วมประชุมครับพลเอกประยุทธ์ก็จะเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดประชุมนะครับแล้วก็เน้นย้ำถึงความร่วมมือถึงการพัฒนาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในอาเซียนเพื่อสนับสนุนทางด้านเศรษฐกิจและการร่วมมือทางด้านการค้าในภูมิภาคนะครับก็จะมีความเกี่ยวโยงกับด้านสิทธิมนุษยชนมีความแสดงถึงความมั่นคงในการเข้าถึงข้อมูลของประชาชนในการสื่อสารนะครับไทยก็จะเป็นผู้นำในการจัดทำแผนแม่บทอาเซียน ICT หรือว่า Master Plan ฉบับที่ 2 ก็จะเป็นการวางกลยุทธ์ช่วง 5 ปีข้างหน้าเป็นการรองรับการเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC นะครับ
ครับพรบไซเบอร์เองก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะผ่านไปหรือไม่นะครับ